สวัสดีครับผม PJ ตีเจ้าเก่าคนเดิมนะครับไม่ได้หายไปไหนนะครับแล้ววันนี้ก็มาอยู่ในช่วงสุขภาพของเรานั่นเองนะครับแล้ววันนี้ครับมีแขกรับเชิญพิเศษมาด้วยครับเป็นศิษย์เก่าเซนต์ดอมินิกนะครับและก็เป็น PJ เก่าของ SD Radio ด้วยนะครับเขาก็คือพี่ยศนั่นเองครับ
สวัสดีครับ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 น้องตีสวัสดีครับ
อ่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ตื่นเต้น
แล้วเรื่องที่จะมาพูดในวันนี้ครับพี่รู้ไหมคือเรื่องอะไร
ก็เห็นเมื่อกี้น้องตีพูดว่าเนี่ยเกี่ยวกับสายตาเวลาเล่นคอมพี่ก็สนใจเลยมาอยากมาฟังเนี่ย
ครับใช่แล้วครับเรื่องของผมนั่นก็คือ
คอมเลย
การดูแลสายตาตอนเล่นคอมนะฮะก็หลายๆคนนะอาจจะประสบปัญหานะครับที่เกิด อาการปวดตาเนี่ยครับเจ็บตาเนี่ยตาแห้งอะไรพวกนี้นะครับพี่ยศเคยมีประสบการณ์อะไรแบบนี้ไหมครับ
โอ้บ่อยครับบ่อยบอกเลยว่าบ่อยเนี่ยเอาไมค์มาขอเล่าหน่อย
อ่า ได้ได้ได้
เนี่ยคือพี่เนี่ยเรียนกราฟิกใช่ไหมพี่ก็ใช้คอมแบบเยอะมากเนี่ยวันหนึ่ง6-7
อ่า
ชั่วโมงแล้วมันก็ปวดปวดตาเนี่ยก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันเนี่ย
อ่าครับ
เออน้องตีช่วยกระจ่างหน่อยกระจ่างหน่อย
ครับวิธีของผมครับเป็นวิธีที่ง่ายมากๆเลยครับวิธีของผมก็คือการกระพริบตาให้ถี่ขึ้นนะครับเพราะว่าการกระพริบตาให้ถี่ขึ้นเนี่ยทำให้ตาของเราชุ่มชื้นเนี่ยก็ ไม่เกิดอาการตาแห้งฮะอาการตาแห้งคืออะไรครับก็คืออาการที่ทำให้ระคายเคืองตาครับถ้าเกิดอาการตาแห้งหนักๆก็ทำให้ตาของเราอักเสบได้นะครับ
แล้วอักเสบอักเสบเราจะรู้ได้ไงว่าเราตาอักเสบอยู่ครับ
ตาอักเสบก็คือมันจะเจ็บจากข้างในนะครับพี่
เจ็บจากข้างในแบบข้างในแล้วมันจะปวดปวดอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่อะไรประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าทนอาการไม่ไหวก็แนะนำนะฮะให้หยอดน้ำตาเทียมหรือว่าไปหาหมอนะครับก็วิธีของผมก็แค่นี้ฮะก็อีกลืมไปอีกคือ <laughs> ขอโทษครับวิธีแรกฮะ
อ้าวอ้าวมีอีกมีอีกใช่ไหมมีอีกใช่ไหมเออ
ใช่มีอีกมีอีกมีอีก ครับ คือการพักสายตานะครับพักสายตาหลังจากเล่นคอมมาแล้วสัก1 ชั่วโมงครับก็ไปพักสายตา5-10 นาทีนะครับหรือว่าไปมองต้นไม้เนี่ยก็คือต้นไม้ก็
อืม อันนี้นี่นี่พี่มีตัวอย่างต้นไม้เนี่ย
อ่าอ๋อจริงด้วยฮะ
นี่ นี่
มองต้นไม้
อ่ะลองมองทุกคนมองทุกคนมอง
ทุกมองมองฮะมองมองมอง
ตารู้สึกปลอดโปร่ง
ใช่ครับการมองต้นไม้ครับมีสีเขียวนะฮะ
อืม
สีเขียวก็ทำให้ตาของเรานั้นน่ะประสาทตาของเรานั้นดีขึ้นนะการมองเห็นก็จะดีขึ้นนะครับ
ครับผม
ส่วนอีกเรื่องนึงฮะลืมไปฮะเรื่องหนึ่งฮะคือการยืดเส้นยืดสายเนี่ย
ยืดเส้นยืดสายโอ๊ะไม่เห็นภาพครับไม่เห็นภาพเชิญครับน้องตีครับ
ได้ครับ
นั่นแหละครับ
เออ
แบบนี้หายเมื่อยแน่นอนครับ
แน่นอนหายเมื่อยหายเมื่อย
แน่นอนครับ
หายเมื่อยแน่นอนเนี่ยฮะก็
ครับผม
อย่าลืมฮะจัดท่านั่งตลอดเวลาด้วยครับเพราะว่าถ้าไม่จัดท่านั่งแล้วนั่งท่านั้นเดิมๆฮะก็ทำให้เกิดอาการเหน็บชาได้ครับก็ผม
เนี่ยถ้านั่งที่ดี นี่เราควรจะนั่ง90องศาอย่างนี้แล้วก็ศอกเนี่ยตั้งฉากกับโต๊ะครับผม
อ่า อ๋อครับ
จะทำให้เราไม่เมื่อย
แต่ส่วนใหญ่เขานั่งตามสบายกันนะฮะก็เกิดอาการพวกนี้ได้บ่อยนะครับ
อ๋อ ครับ
ส่วนวิธีหนึ่งครับคือการใช้แว่นกรองแสงนะครับเพราะว่าแว่นกรองแสงครับมีกรองแสงสีฟ้าเนี่ยครับที่เป็นอันตรายต่อตาเรานะฮะใช่ไหมพี่ใช้เปล่าแว่นกรองแสง
พี่เคยได้ยินมาเนี่ยมันมีทั้งหมดเลยทั้งเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมือถือคอมเลยเนี่ยมัน ปล่อยแสงสีฟ้าใส่เราเนี่ย เราก็ต้องใช้แว่นกรองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมว่ามียี่ห้อหนึ่งที่จะแนะนำแล้วผมก็ใช้ด้วยชื่อว่า Optus Optus นั่นแหละครับ
ออฟตัสอะไรหรือเปล่าใช่ใช่
Optus ใช่แล้วครับยี่ห้อ Optus ก็เห็นโฆษณาที่รถไฟฟ้าก็มีครับหรือว่า
อืม
ทีวีหรือว่าสื่อต่างๆมีหมดนะครับผมแนะนำเลยฮะให้ใช้
อันนี้ใช้เองหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช้เองกับตัวครับดีมาก
อ๋อแล้วมันดีมันเห็นผลเนี่ยฮะ
เห็นผลเลยครับปกติ
เนี่ยพี่อยากได้เหมือนกันนะ
เลยครับเดี๋ยวผมซื้อให้ฮะ
เอาจริงเหรอโอ้โหสุดยอด
จริงดิ สุดยอดเลย ส่วนวิธีอื่นนะฮะคือการทำอย่างอื่นบ้างครับนอกจากการเล่นคอมอย่างเดียวฮะก็
อืม อันนี้ดีครับ
ทำอย่างอื่นนะฮะอย่างเช่นไปว่ายน้ำไปเล่นกีฬานะครับหรือว่าไปเดินเล่นไปกินไปนอนฮะก็ผมแนะนำให้ทำบ่อยๆนะฮะก็นอกจากการเล่นคอมนะไม่ใช่อุดอู้แต่อยู่ในหน้าจอคอมตาของเราอาจจะไม่ดีได้นะครับ
เพราะชีวิตไม่ได้อยู่แค่หน้าคอมครับผม
ใช่ครับพี่พูดถูกเลยครับ
พี่ตูนบอกมา
<laughs> แค่เครดิตพี่เหรอเลย
<laughs> ใช่
ครับแล้วพี่อยากจะมีอะไรฝากถึงคนดูไหมครับ
ก็ ก่อนอื่นเลยก็คือสายตาเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่อยู่กับเรามาตั้งแต่เกิดแล้วมันก็จะอยู่กับเราไปจนเราตายเนี่ย ก็อยากให้เริ่มดูแลมันดีๆตั้งแต่ตอนนี้ว่าเราจะได้ไม่เสียใจทีหลังนะครับ แล้วก็อยากฝากถึงคุณผู้ชมที่คอยติดตามรายการของ PJ ต่างๆเนี่ยก็อยากให้คอยติดตามกันต่อไปให้กำลังใจกันเพราะว่าน้องๆตั้งใจมากครับ
ครับก็ต้องขอบคุณพี่ยศนะครับแล้ววันนี้ครับก็อย่าลืมนะครับมีสปอนเซอร์ของเราด้วยครับเห็นไหมเห็นไหม นี่สปอนเซอร์นะฮะ แล้วอย่างครับไปกดไลค์เพจ SD Radio ด้วยครับก็จะได้ติดตาม PJ คนอื่นด้วยนะครับและอีกอย่างครับไปฟังเพลงเพราะๆที่ radio.scsd ครับ .ac.th นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บบ๊ายบาย